กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทักทายกันคือเก่าคือเดิมมาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศวัดวังแดงใต้เด้อพี่น้องเป็นวัดที่สวยงามวัดหนึ่งอายุกว่าสองร้อยปีเด้อพี่น้องหน้าตาของวัดเพิ่นก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องมีอายุกว่าสองร้อยปีเด้อพี่น้องเป็นวัดเก่าแก่ผู้ใดมีโอกาสก็ได้แวะเวียนมาไหว้นี่เด้อพี่น้องเขาเรียกว่าเป็นโบสถ์มหาอุดเด้อพี่น้องอันนี้ก็ได้ทางเขาเรียกว่าสายมูเพิ่นก็สิรู้กันดีว่ามีคุณสมบัติเกี่ยวกับอิหยังแต่ว่าเรื่องของน้องก็คือมาชอบเป็นเขาเรียกว่าชอบเก็บภาพบรรยากาศวัดที่มีความเก่าแก่แล้วก็มีความขลังน้องเป็นคนที่มักสถาปัตยกรรมที่เป็นโบราณโบราณจั่งซี้สิรู้สึกว่าเออมาแล้วก็ได้เหมือนย้อนเข้าไปในอดีตว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเรื่องราวความเขาเรียกว่ารายละเอียดต่างๆก็พี่ก็พี่ๆน้องๆก็ลองไปหาเบิ่งใน Google ก็ได้เด้อพี่น้องอันนี้น้องอาจจะบ่ได้ลงลึกในรายละเอียดแต่ว่าพาพี่พาน้องมาชมรายละเอียดว่าเออโบสถ์นี้สร้างขึ้นเมื่อใดเนาะพี่น้องอันนี้ก็ได้โบสถ์วังแดงใต้นี่ก็เป็นโบสถ์ที่งามเด้พี่น้องเป็นโบราณสถานสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยเอ๊ยสองพันสามร้อยยี่สิบพี่น้องก็หลายปีคือกันเด้พี่น้องเอ้ยเป็นโบสถ์ที่มีความงดงามตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอันนี้ก็ยาวนานมาแล้วเนาะเพิ่นได้เฉลิมฉลองเนาะพี่น้องโบสถ์เพิ่นก็มีความเก่าแก่เขาเรียกว่าผู้ใดไปผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนมาไหว้กันได้แต่ว่าบ่เป็นที่รู้จักของไอ้บุคคลทั่วไปดอกพี่น้องแต่ว่าสายมูเพิ่นก็สิรู้จักกันดีเนาะพี่น้องว่าวัดนี้เป็นวัดเกี่ยวกับอิหยังเพิ่นก็สิมีเขาเรียกว่าเรื่องราวของเพิ่นอยู่แต่ว่าน้องก็มาแบบหลงๆมาพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ได้แบบว่าเตรียมข้อมูลอิหยังมากนักก็เลยได้ถ่ายภาพเก็บภาพบรรยากาศความเก่าแก่ของโบสถ์เนาะพี่น้องมาให้พี่ให้น้องได้รับชมกันประมาณนี้พี่น้องน้องก็ได้เก็บภาพบรรยากาศเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าข้อมูลเข้าไปว่าไหว้พระไปจั่งใดแวะเข้าไปจั่งใดนี่พี่น้องก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆอยู่เดะพี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยหลายพี่น้องส่วนมากก็สิบ่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาเท่าเท่าใดเพราะแม่นบ่บ่แม่นเป็นวัดที่ว่าอ่าเขาเรียกว่าอ่าเป็นที่รู้จักของของเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ค่อยมีคนมาแวะมาเวียนเท่าใดก็จะบรรยากาศก็สิเงียบๆตามที่ในคลิปล่ะพี่น้องน้องก็เก็บภาพบรรยากาศบางมุมบางหยังมาให้พี่ให้น้องเนาะพี่น้องมันก็สิมีวัดอ่าวังแดงใต้ก็สิมีประกอบด้วยอุโบสถหนึ่งหลังหมู่วิหารเนาะพี่น้องเจดีย์เล็กๆอีกสามองค์โดยมีเป็นอุโบสถประพระประธานเนาะพี่น้องวัดนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเด้อพี่น้องนอกจากนี้ก็ด้านนอกของกำแพงวัดยังมีหอระฆังทรงสี่เหลี่ยมสามชั้นเด้อพี่น้องที่ทางทิศตะวันตกแล้วก็มีหอไตรตั้งอยู่กลางน้ำอีกหนึ่งหลังในส่วนของอุโบสถก็สิเป็น เขาเรียกว่า ประธานของวัดสร้างลักษณะก่ออิฐ ถือปูน ฐานทำเป็นฐานบัวลูกแก้วอกไก่พี่น้องไออันไปหาข้อมูลเบิ่งเด้อพี่น้องอันนี้น้องก็เก็บข้อมูลมาให้พี่ๆน้องๆเบิ่งคร่าวๆฟังเป็นคร่าวๆเนาะพี่น้องบริเวณฐานของผนังโบสถ์เนาะพี่น้องยังคงพบร่องรอยปูนฉาบเหมือนตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับการบูรณะเพิ่มขึ้นมาพี่น้องเพิ่นอาจจะได้รับความเสียหายนำแหละพี่น้องก็เลยเพิ่นก็เลยแบบว่าเสริมให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นเนาะพี่น้องของมันเก่ามันก็ ผุกร่อนไปตามกาลเวลาเนาะพี่น้องแต่ว่ารูปทรงก็ยังคงความสมบูรณ์ให้เห็นอยู่พี่น้องเป็นสถาปัตยกรรมเดิมในวัดวังแดงใต้เป็นโบราณสถานที่เป็นมรดกทางสถาปัตยกรรมให้คนรุ่นหลังได้มาศึกษาพี่น้องน้องว่ามีโอกาสก็ลองมาแวะเนาะพี่น้องแวะมาไหว้ขอขมาเนาะพี่น้องเป็นโบสถ์มหาอุดวังแดงใต้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนาะพี่น้องเนาะวัดวังแดงใต้นี่เป็นที่นิยมของเรื่องอิหยังเนาะก็ไปเก็บข้อมูลมาเพิ่นบอกว่าเป็นโบสถ์เรื่องมหาอุดเนาะพี่น้อง อันนี้น้องก็บ่ค่อยเข้าใจปานใดดอกเรื่องมหาอุดเพิ่นน้องก็บ่ค่อยเก่งเรื่องพวกอันนี้เนาะพี่น้องเครื่องรางของขลังสักเท่าใดแต่ว่าก็มีอายุมากกว่าสองร้อยปีเด้พี่น้องอีกทั้งประดิษฐานพระพุทธรูปโบราณเนาะพี่น้องเป็นที่เคารพสักการะบูชาของคนในพื้นที่เนาะพี่น้องเนาะตามความเชื่อแล้วพี่น้องมาขอขมากรรมเนาะพี่น้องโบสถ์นี่น่ะเป็นโบสถ์มหาอุดเพื่อสวดมนต์ขอขมากรรมต่อหน้าพระประธานผ่อนหนักให้เป็นเบาพี่น้องผ่อนร้ายให้กลายเป็นดีและที่สำคัญโบสถ์แห่งนี้มีความเงียบสงบพี่น้องเหมาะแก่การมานั่งสวดมนต์เด้พี่น้องมีบ่มีผู้คนพลุกพล่านปานใดน้องว่ามีโอกาสก็แวะมาเด้อพี่น้องนำดอกไม้พวงมาลัยมาสักการะบูชาก็ได้พี่น้องทั้งนี้โบสถ์มหาอุดเป็นวังแดงใต้นี่เคยถูกนำมาถ่ายละครเด้พี่น้องเรื่องมือปราบมหาอุดอันนี้เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกะไปลองไปหาข้อมูลกันเบิ่งพี่น้องเป็นโบสถ์ที่เขาเรียกว่ามีพระพุทธรูปองค์สวยเด้พี่น้องเข้าไปข้างในน้องก็ยังตื่นตาตื่นใจเป็นทรงปูนแบบเปื่อยๆนะพี่น้องเข้าไปเบิ่งแล้วก็รู้สึกว่ามันขลังดีเด้พี่น้องน้องมักพี่น้องแล้วก็มีพระองค์เล็กองค์น้อยให้เฮาเข้าไปกราบไหว้เด้พี่น้องมีโอกาสได้แวะกันมาก็แวะมาไหว้มากราบเบิ่งเด้อพี่น้องขอพระขอพรเนาะพี่น้องผ่อนร้ายให้กลายเป็นเบาเนาะพี่น้องเนาะน้องก็มีโอกาสได้มาไหว้น้องก็รู้สึกว่าขนลุกเด้พี่น้องเข้าไปน้องก็เลยถ่ายเก็บภาพบรรยากาศให้บ่นี่พี่น้องเพิ่นสิมีเป็นฐานประดิษฐานพระเอามาวางไว้ตรงเป็นจุดๆๆเนาะพี่น้องแต่ว่าก็สวยงามได้เข้าไปรู้สึกว่ามีมนต์ขลังในโบสถ์เพิ่นก็เย็นๆนะพี่น้องอากาศมันก็รู้สึกว่ามันเย็นดีเข้าไปแล้วเงียบสงบเหมาะแก่การเข้าไปนั่งสวดมนต์ขอพรเด้พี่น้องมีโอกาสเดินทางไปก็ลองแวะไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อลองหาข้อมูลกันไปเบิ่งไปง่ายพี่น้องคุมื้อนี้มี Google บอกนำทางได้ไปตลอดเลยพี่น้องการเดินทางก็ตั้งอยู่จังหวัดหมายถนนหมายเลขสามหก สามสี่หกเจ็ด พี่น้องก่อนถึงอำเภอนครหลวงสามารถเดินทางไปโดย Google Map ก็ได้พี่น้องอันนี้ก็ได้น้องอาจจะบ่ได้ให้รายละเอียดลึกเท่าไหร่พี่น้องลองไปหาข้อมูลกันเบิ่งเพื่อเดินทางไปเนาะพี่น้องเลือกโบสถ์นี่นะสายมูต้องมักแน่นอนพี่น้องบ่พลาดนะพี่น้องต้องไปเด้อพี่น้องไปกราบขอพรแก่พระประธานนี่เด้อพี่น้องเด้อสิได้แบบว่าสบายอกสบายใจเนาะพี่น้องเนาะมาแล้วก็ถือมาให้ครบเนาะจังหวัดอยุธยาเฮามีวัดให้หลายหลายพี่น้องมื้อนี้ก็เลยลงได้ทยอยลงเรื่องราวของวัดแต่ละวัดให้พี่ให้น้องเนาะพี่น้องน้องมาก็มื้อนั้นก็ได้มาไปสักประมาณ สามสี่ วัดนี่ล่ะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสตัดต่อวัดงามๆอีกวัดหนึ่งเป็นที่แนะนำเนาะพี่น้องให้พี่ให้น้องได้แวะมาเนาะพี่น้องเนาะเก็บภาพบรรยากาศบางส่วนให้พี่ให้น้องได้มาสักการะบูชามาแล้วก็แวะเข้ามาเด้อพี่น้องอย่าลืมอันนี้ก็ได้เขาเรียกว่าเป็น member อีกวัดหนึ่งเด้อพี่น้องลองมากันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมีโอกาสก็แวะกันมาก็ขอขอบคุณที่ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ